สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ ช่างวอนในช่องค่ายบั้งไฟซุปเปอร์เหน่งนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเตรียมอัดบั้งไฟนิ้วนะครับ จะมาสุมหัวนะครับ เริ่มจากผมเอาเถียดเก่านะครับ เถียดเก่ายัดเข้าไปด้านในนะครับ เป็นท่อนิ้วยี่ห้อไฮลอนนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ แต่ผมจะไปลนไฟนะพี่น้อง เดี๋ยวตัวนี้ไปลนไฟนะครับ แล้วก็เอามาหมุนใส่ครกนะครับ เดี๋ยวมาดูเลยครับ กำลังต้มไก่อยู่นะครับ ลนเพราะมันนิ่มๆ นิดนึงนะครับ นี่นะครับ หมุนใส่ก้นครกเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะเอาเถียดออกนะครับ พี่น้อง ก็จะใส่สากตัวนี้นะครับ ยัดลงไปนะครับ กระแทกเถียดออกนะครับ นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ พับหัวบั้งไฟนิ้วนะครับ ผมใส่เถียดนะครับ เถียดเก่านะครับ ลองเอาไปใส่เบิ่งครับผม